ไม่อยู่ตามรายทางเลยใส่รองเท้าผ้าใบมันก็ไม่เจ็บ
ถามท่านนายอำเภอนะมวลน้ำนี่มันมาจากประมาณตรงไหนยังไงฮะ
น่าจะมาจากทางสนามชัยเขตนะครับ
ครับ
ของแปดของฉันเจ้า
ครับ
ก็ มันจะเกิดเหตุอย่างนี้ประจำทุกปีนะครับจะเกิดน้ำหลากมาถ้าเกิดฝนตกหนักนะครับ
ฮะ
ซึ่งก็จะท่วม อยู่มาประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงก็จะหมดไปถ้าน้ำไม่ขึ้นมาอีกนะครับ แต่นั้นน้ำยังขึ้นอยู่ ครับซึ่งถ้าขึ้นมาอย่างนี้ก็อาจจะใช้เวลาสักครึ่งวัน แต่การบริหารจัดการป้องกันเราก็ได้ตั้งแผง กลวยเพื่อทำป้ายแจ้งเตือนโดยให้ทางแขวง ทางหลวงแผ่นดินนะครับทางแขวงจังหวัดเนี่ยทางอบต.เขาไม้แก้วโดยมีนายกขุนศักดิ์กุลบุญเนี่ยนะครับได้จัดเจ้าที่อบต.มาช่วยคอยโบกให้สัญญาณ รถนะครับแล้วก็กำลังผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาใช้ชลวมาช่วยนะครับนอกจากนั้นก็ยังประสานปภ.ให้ส่งเจ้าที่มาคอยอำนวยความสะดวกครับ แล้วก็ประสานตำรวจในเรื่องการเมืองการตำรวจด้านการจราจรครับ
รับแจ้งว่าน้ำนี่มาประมาณกี่โมงครับ
น้ำเมื่อเช้านี้รับแจ้งว่าขึ้นมาตอน 10 โมงครับ แล้วก็ขึ้นประมาณสักขึ้น5 เซน 10 เซนมาเรื่อยๆณขณะนี้น่าจะประมาณ30 เซน ครับ
ในพื้นที่อำเภอกบินทร์บุรีเราได้รับแจ้งจุดนี้จุดเดียวใช่ไหมฮะ
ครับจุดนี้จุดเดียวครับ